Tech on time.
ในงาน CES ที่ผ่านมานี้นะครับ Toshiba เปิดตัวอะแดปเตอร์สำหรับอุปกรณ์ iOS ไม่ว่าจะเป็นสำหรับ iPhone iPad หรือว่า iPod ซึ่งมีการทำงานในแบบไร้สาย สามารถเชื่อมต่อข้อมูลระหว่างอุปกรณ์เข้าด้วยกันบนความเร็วสูง โดยจะทำหน้าที่ในการเชื่อมโยงอุปกรณ์ที่เป็น iOS เข้าด้วยกัน เพื่อถ่ายโอนข้อมูลผ่านทาง Wireless ตามมาตรฐานจากทาง TransferJet Consortium ซึ่งให้ความเร็วในการถ่ายโอนข้อมูลเป็นพิเศษ โดยการติดตั้งบนพอร์ต Thunderbolt แล้วนำอุปกรณ์ทั้งสองที่ต้องการมาเชื่อมโยงเข้าด้วยกันนั้น เพื่อใช้ในการถ่ายข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่าย วิดีโอ หรือไฟล์อื่นๆ ด้วยความเร็วประมาณ 375 เมกะบิตต่อวินาที ซึ่งถ้าขนาดไฟล์อยู่ที่ขนาด 100 เมกะไบต์นั้น ก็จะใช้เวลาในการถ่ายโอนเพียงแค่ 3 วินาทีเท่านั้นเอง วิธีการโอนไฟล์ก็ง่าย เพียงเข้าไปยังแหล่งไฟล์ที่ต้องการจะโอน จากนั้นแตะที่ชื่อไฟล์แล้วลากไปยังอุปกรณ์ที่มีการเชื่อมต่อปลายทาง แล้วก็เป็นการเสร็จสิ้นครับ นอกจากนี้แล้ว Toshiba ยังมีอะแดปเตอร์ในแบบ USB รุ่นที่ 2 เพื่อใช้ร่วมกับ Windows และ Micro USB Adapter หรือจะเป็นโมดูลสำหรับ Android โดยคาดว่าจะพร้อมจำหน่ายในไตรมาสแรกของ 2015 นี้ โดยอะแดปเตอร์ทั้ง 2 รุ่นนั้นจะมีความเร็วในการรับส่งข้อมูลสูงถึง 1.7 เท่า และใช้พลังงานน้อยลงถึง 30% อีกด้วย
Tech on time.